หาโอกาสไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยดีนะพี่จอพี่จอพี่จอร์จอะตัวเชื่อมเกมเลย
ส่งคืนอย่างเดียวเลย
ผมมาเก็บหลังให้ให้เก็บเก็บ
หวานเลยเนี่ย
ใช่ผมมาตัวกวาดให้ใช่
ตัวหวานเลย เชื่อมหวานเลย
ดีเลยประมาณนี้เลยดีเลย แล้วให้เด็กมันเล่นเล่นของมันเอง พี่พี่จอร์จเชื่อมเกมพอละ
วันนี้บอลเร็วแล้วสนามก็เปียกนิดนึงนะ
จอร์จบอกว่าตอนนี้เจอได้ทุกทีม
โอ้สบายเลยทีมเรา
จริงเหรอ
ความฟิตขนาดนี้
เหนื่อยนะความฟิตสู้ไม่ได้
เฮ้ย ทีมเราสู้ได้หมดนะเนี่ย
มีเด็กไงพี่
ขนาดมาแค่สามเองนะ
มีเด็ก เหี้ยแล้วแม่งเล่นกันคล่องที่ผายเลย
นี่ถ้าเล่นทั้งทีม
เออ ให้เด็กเล่นอะดีแล้ว
แม่งจึ๊กจักจึ๊กจักไปยิงแล้ว
ให้อยู่หลังเดี๋ยวเสียของให้มันเล่นอยู่หน้าเลย
หลังสาดอย่างเดียว หลังๆแดงเขาก็รวนแล้วเขาโยนอย่างเดียว
ใช่
โยน ต่อไม่ได้แล้วโยนอย่างเดียว
บุกไม่ได้เลย
ทีมเราเร็วกว่าไง ตัวเร็วกว่าเยอะ แดงเขาตัวเร็วไม่กี่ตัวเอง
เล่นกันสนุกสนุก
เออ
เฮ้ย โอ้โห สวยใครยิงวะ
เกินตู่
ตัว
โอ
เกินตู่
อ๋อเอิร์ธ
้สวยว่ะ
ออดยังได้นะ
เอ้ย
โอ้ย
สวย
อู้
โอ้ย
โอ้ ย
โอ้วางเท้าดีมากเลยอะ
ยิงแต่ละลูก
เออ วางแบบ
ต้องเจอเราอย่างเงี้ยต้องเจอกับเรา
แรงทุกลูก
น้ำเงินนะ
มันวิ่งวิ่งปีกได้ช่วยวิ่งไล่หลังยังได้เลยนะ <laughs> พลังเหลือ
ใช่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 สามคนนี้เข้าขากัน
พลังเหลือ ก็เหมือนกับไปเล่นกับวันจันทร์แหละเล่นสบายๆอย่างนี้เลย
เออ
พี่ไปเล่นวันจันทร์พระรามห้า
อืมสนามเดิมปะ
ก็อาวุโสเยอะใช่
สนามเดิมปะ
หนึ่งยังไม่เคยไปไม่เหรอพระรามห้า
เคยไปตรงที่ไปห้าคนอ่ะใช่สนามเดิมปะล่ะวันจันทร์อ่ะ
มีหลังคาไหม
มี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกอีกที่นึงช้ากว่านั้นอีกช้ากว่านั้นอีก
อะดรีนาลีนน่าจะยังไม่เคยอ๋ออ๋อ
อาวุโสเยอะเลยทีมหนึ่งทีมทีมเงินอาวุโสเกือบทั้งทีมเลย
ก็ดีนะอยากเล่นอาวุโสเยอะๆอะ
เล่นสบายอ่ะ
ไอ้บุฟเฟ่ใช่ไหมที่พูดถึงอ่ะ
อ่า
อ๋อโอเคสนาม
สนามดินไงอาจารย์ดินไง
สนามดินสนามดิน
อยากเล่นแบบเอออาวุโสเยอะอย่างเงี้ยอยากเล่น
เล่นสบายอ่ะ <laughs> สบายมากเลย ไม่ คือไม่ต้องกลัวเจ็บเลยเพราะจังหวะเข้าช้า อย่างเงี้ยก็เสียวเหมือนกันนะ
อ่ะแต่ว่าถ้าถ้าน้ำเงินเจอเราเสร็จ ถ้าเด็กนะถ้าชุดเด็กลงด้วยนะ
อ๋อ
อ่ามันแน่นอนแหละเด็กวิ่งช่วยนะ
แล้วมันแล้วมันคล่องนะพี่มันไอตัวตัวไอตัวไอตัวมาผมยาวๆไอผอมๆอ่ะเหมือนไม่คล่องนะ
ไอไอ
เออที่มันคล่องเออไอตัวสูงๆไอตัวผอมๆอ่ะ
ตัวเล็กใช่ไหม เตี้ยสุดเปล่า
ไอที่ไอที่มันลงมาเกมที่สองอ่ะ
ตัวเล็กสุดไหม
ไอเสื้อลายๆอ่ะดำลายอ่ะ
อ๋อนั่นตัวเล็กสุดไง
ผอมๆอ่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนกงเกงมันมันคล่องอะพี่มันเลี้ยงก็ก็
กล้องอะ แหมวัยรุ่นหนึ่ง
เออ
คล่องอยู่แล้วไอ้ทันมันเล่นบอลเจ็ดสี่นะตัวสูงอ่ะ
เออไอพวกนี้น่าจะเล่นบอลเจ็ดสีป่ะ
ไม่สองคนไม่ได้เล่นแต่ไอ้ทันตัวสูงอ่ะสูงสุดอ่ะเล่น
ไอตัวสูงๆว่าไหน
อ่าวิ่งฝั่งนู้นอ่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
อ๋อไอตัวหนาๆนะ
เออเล่นบอลเจ็ดสี่
ทรงคล้ายๆโรนัลโดอะ
เฮ้ยไอตัวผอมๆนี่ก็ไอตัวอยู่ริมนี้ก็คล่องนะ
ไม่คือความสามารถดีแต่ว่าร่างกายไม่ได้ไงเล่นเล่นแข่งจริงโดนเบียดก็จบเลยใช่ไหมล่ะโดนปะทะนะ
อืม
อ๋อ
ไอ้สามคนมันเล่นดีหมดแหละใช่ไหมล่ะแต่ว่าร่างกายไงไอ้ทันดีสุดไง
แล้วมีคนหนึ่งไงดำๆตอนนั้นอ่ะที่เล่นหลังคู่กับลูกพี่ออดอ่ะพี่
โอ้ย
ที่พ่อเขามาส่งเล่นด้วยอ่ะ
วันอื่นใช่ปะวันอื่น
ชื่ออะไรนะเอาตอนนั้นนานแล้วเล่นนานแล้วแล้วหายไปเลยอ่ะ
ไอเรนนะดิ
เออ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 นั่นแหละ
ไอเรนนี่ก็หลังนะ
โอ้นั่นดีแม่งแน่โอ้หลังแน่น
อูอูเรนนี่เล่นตำแหน่งอะไร
นั่นน่ะนั่นหลังแน่นเลยนั่นน่ะ
ก็แบ็คอะครับ
แบ็คใช่ปะเออ
เออแบ็ค นั่นน่ะแน่นเลย
มันเล่นเกมลุกดีนะแต่ว่าตอนเล่นของจริงแม่งโดนเป็นแบ็คเฉยเลย
เออ เล่นเล่นทีมอะไรพี่เล่นทีม
โรงเรียนกีฬาปะ
ไม่อยู่เกษมบัณฑิตแล้วครับ
อืม
อ๋อ
ก็คือซ้อมบอลเป็นนักบอลไปเลยของมหาลัยเออ
พ่อเขาบอกไงเล่นเป็นแบ็คเฉยๆ
เออแม่งแม่นโอ้ยหน่วยก้านแม่งดีเราเล่นแม่งไปได้ชอบมัน
<laughs> ขนาดเล่นขนาดนั้นยังเป็นเป็นแบ็คเลย
ไอ้แบ็คบุกว่าวจอมบุก
วิงแบ็กไง
แผนบุก
วิ่งขึ้นวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะ
อืม
ไอเราก็นึกว่าเล่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ถึงบอกให้น้องมาตรงนี้คน
ดีเลยนะพี่คนละฝั่งอะนะเออ
เราแก่แล้วไง
เออใช่
ไอ้วิ่งลง
ใช่เนี่ยวิ่งปีกเลยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
ไม่ถ้ามันรวมกันมันก็จะแตกกันสองคนเลยถ้ามันรวมอ่ะ อืม ให้มันเล่นคนละฝั่งเลยดี
ใช่ถ้ามีถ้ามีเจ้าอู่อู่มันอยู่กลางมันก็เชื่อม
อ่าเชื่อมกลาง
ขึ้นแล้วไม่ลงแล้ว
หลังดูเพลินเลยอะเกี้ย
กว่าจะเดินลงมาถึง
หลังยืนดูเพลินเลย
ไอ้นั่นชื่ออะไรวะเพื่อนน้องหนึ่งอ่ะ
ใครวะพี่
กันเหรอ
ไอ้กัน
หายไปเลย
ไอ้กันอยู่สปเนี่ย
ทำไมไม่มาเล่นแล้ว
อยู่สำนักงานปลัดมันไม่ค่อยว่างพี่มันติดเวรติดอะไร ก็ไอ้ไอ้กันนั่นแหละมันชวนไปเล่นสอบไอ้ฟุตซอลแหละตอนเย็น
อ๋อ
จองสนามให้สักชั่วโมงละร้อย
แล้วทำไมเขาเล่นตอนเย็นได้ตอนคืนก็เล่นไม่ได้เข้าเวรเหรอ
เขาเวรบางทีมันมันมันดูมันดูกองกีฬาไงพี่มันดูมีสนามเทนนิสสนามเทควันโดมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอยู่กองนั้นเลยเพราะเขาเล่นกันสามสี่ทุ่มห้าทุ่ม มันต้องเฝ้าไง
อืม
แล้วก็วีคนหนึ่งพี่วีคน
อืม วีก็หายไปเลยเนาะ
ก็เข้าเวรแล้วก็บอกจะมาจะมา
หรือไม่มีเพื่อน
อืม แต่เขามาเล่นนี่ก็ก็ไม่สนุกค่อยสนุกหรอก
ระวังนะระวังนะ
ไอ้เบอร์สี่ก็เขา ไอ้นี่เหมือนกัน
จริงจัง
อืมใส่
ลูกเรียนโรงเรียนเดียวกันกับพี่อะ คนละห้อง
พี่ก็เอาชวนลูกพี่ต่อยลูกแม่งเลย <laughs> ซ้อมมวยแม่ง
ลูกพี่มันร่างกายมันได้เปรียบถ้าเทียบกับกับเพื่อนในห้องนะ
เออตัวใหญ่ใช่ไหมใหญ่กว่าสูงกว่าใช่ไหม
<laughs> ตัวสูงกว่าแข็งแรงกว่า
สูงก็ได้เปรียบพี่
ไอตัวที่ต่อยกันวันก่อนใช่ไหมเมื่อวานก็ไปเล่นบอลกันเล่นชนแม่งล้มเลยวิ่งไล่วิ่งอะไรเนี่ย
แต่มันก็เป็นเพื่อนกันถูกไหม
ก็เป็นเพื่อนกันแหละสู้ไม่ได้เลยไอตัวนั้นอ่ะสู้ไม่ได้เลย
อ่า แล้วทุกวันนี้มันยังมันยังจะท้าต่อยมันก็ไม่มีแล้วถูกไหมมันก็ทีเดียว
ยังยัง ยังไม่มีมันโดนต่อยท้องวันนั้นเนี่ยเจ็บไง
พวกนี้ถ้ามันโดนมันจะไม่กล้าหรอกมันผมอะไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนไปเรียนมวยไทยมาตอนป หกไอ้ผมบอกพี่อะแต่แล้วผมก็ไม่กล้าแม่งเลยผมก็บอกเออเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนละเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ ไปไหนไปคราวนี้แม่งซ้อนจักรยานไปเที่ยวเหี้ยอะไรกันตลอดเลย
ตอนนั้นแม่งห้าวพอโดนไปทีนึงปั๊บเดี๋ยวไปกินน้ำแล้ว
ตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกอ่ะเด็กอ่ะแม่งก็แกล้งมันมันก็ไม่สู้อะตบแกล้งไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย ตบเสือกไปเรียนมวยไทยแอบเรียนมวยไทยมา
เรียบร้อย
เออ แม่งมีเข่าด้วยพี่มีเข่าป้องป้องป้อง
ตอน ตอนตอนตอนมัน
ไอ้เหี้ย
พอพอเลิกจะพี่บอกเอ้ยมามาจับมือกันเพื่อนกันบอกไม่ใช่เพื่อนพูดงี้เลยนะ
ใครพูด
ไอ้นั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออนิสัยไม่ดี
แต่มันก็ยังแต่มันก็ยังมาเล่นกับลูกเราถูกไหม
ก็เล่นมาแต่ว่ามันนิสัยไม่ดีไงผู้ใหญ่มันไม่ไหวไงพูดห้วนๆไงแม่งรู้เลยนิสัยแม่ง
อืม ก็ต้องเอาต้องเอาให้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 จบ
นิสัยแย่
อย่างเงี้ยต้องเอาให้จบ
แต่เพื่อนสนิทของลูกชายพี่มันพูดเพราะนะแต่ก็มีเรื่องทุกวันเลยเกือบทุกวันน่ะชื่ออีกคนหนึ่งอ่ะไปเรียนมวยไทยมาเนี่ยมีเรื่องเยอะเลย
อยาก
เมื่อก่อนโดนเขาแกล้งไงพอเรียนมานี่ห้าวแล้วกัน <laughs> แต่พูดดีเคารพผู้ใหญ่อะไรดีเออนิสัยดีอยู่
พวกเนี่ย ทีมพวกเราเนี่ยเล่นดีๆเนี่ยอยากดึงเอาไปเอาไปจัดจัดส่งบอลเหมือนกันนะ
ต้องให้เด็กเขาเล่นแล้ว
มันก็เอาเด็กๆไงพี่แบบเล่นดีๆเงี้ย
เออ
ดึงเลือกเนี่ยจิ้มมาทีมแล้วเนี่ย
อะดรีนาลีนได้นะเว้ยหนึ่งเล่นได้นะแต่ว่า
สองคนเนี่ยเออ นี่เพื่อนผมส่งไอ้ศรีสมานเนี่ยอยู่
อะดรี
มันส่งอยู่
อะดรีนาลีนเน้นเฉพาะหลังๆนี่เขาเน้นแบบว่าเล่นไม่แรงเลยอ่ะเน้นเล่นไม่แรงเออพี่ไปอ๋อโอเคได้อย่างนี้ได้
อืม คนเยอะป่ะ
ก็เยอะสี่ทีมแหละแต่แบบวันนั้นที่เราไปกันเองวันนั้นไม่ไหวไงวันนั้นไม่ใช่มิตรภาพเลยใช่ไหม
อ๋อ
เจ็บกันโอ้โห
อะดรีนาลีนนี่ตรงไหนนะ
แถวตลาดดวงแก้วไง
อ๋อตรงที่ผมเคยไปที่พี่แข่งอะไรป่ะ
แทนแทนพี่หน่อย
เออ
สับกัน
ไปเลยไปเลย
แม่งยังเหยียบเจ็บหัวนิ้วโป้งเก่งมา
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยแทนเลยแทนเลยเจ็บ
วิ่งไม่ไหวไง
ไออู่ก็ได้อู่ฟิตฟิตอะอู่ลงไป
ไม่เดี๋ยวลงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พวกแอมลงไหมที่มันมีสามคน
ฮะ
เอาไหม
ให้พวกที่สามคนลง
หนึ่งลงเลย
มันจะเก่งไปดีไหมล่ะเจ็บ
ฮะ
หนึ่งวิ่ง
เออหนึ่งละหนึ่งละหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ไม่เพราะเดี๋ยวหนึ่งสับกับพี่อยู่แล้วไป
หนึ่งไปเลยจะได้วิ่งเยอะๆ
เออ เออ
ไขมันเยอะวิ่งเยอะๆหน่อย
เอาละสี่หกร้อยหกไตกีฬาหกร้อยนึกไว้ไตกีฬาหกร้อยเอา